สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื้อนี้ ท้องฟ้าอึมครึมไปจะได้บ่ในน้ำก็บ่ไหลเนื่องจากแดดบ่มี ครึมเมฆน้องพี่น้องเนาะครึมเมฆ เมฆลมหนาว นะครับสังเคราะห์แสงเฮาก็บ่ย่านดอกแสงซ้ำนี่ก็สังเคราะห์ได้ เอานี่ก็เป็นหัวกุ้งของยายแก้วเนาะนะครับ อันนั้นหัวกุ้งของชาวทุ่งนะครับอันนั้นก็เป็นไข่ อ่ะนะครับมื้อนี้สิไปเบิ่ง ยายแก้วเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับปลูกผักไว้ที่กินพี่น้องนะครับ อ่ะมาพลิกฟื้นสวนห้างซอยกันบ่นี่นะครับหลังจากว่างจากงานหนาลานเนาะ ไปไปเบิ่งได้ยินเสียงจกจกอยู่ทางผุนละ นี่คือแปลงเก่านะครับพี่น้อง ถ้าเขาจะพลิกฟื้นเอาตัวเก่าๆเนี่ยละที่ปลูกมาแล้วเนี่ยละ ขึ้นมาปลูกใหม่นะครับขึ้นมาปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมีวิธี ปรับปรุงดินจังไดนะครับเอาดินเก่าไปใส่นะครับพี่น้องจังไดเดี๋ยวจะไปเบิ่งน้ำกันนะครับ โอ้ได้ยินเสียงจกจกอยู่ทางผุนละไปไปเบิ่งนะ หมากม่วงกำลังงามพี่น้องนะครับได้ปุ๋ยได้น้ำแต่ยอดอ่อนแล้วผม หมากฮุ้งอันนี้ก็ <laughs> หมากฟ้ากำลังไง อันนี้คือการเตรียมแปลงนะครับพี่น้องเพื่อไปถับปลูกผักนะครับเม็ดผักอะ กล้าเรียบร้อยแล้วนะครับไผเบิ้งคลิปยายแก้วแฟมิลี่ก็คงจะเห็นเนาะว่านผักอย่างเนี้ย นะครับนี่คือแปลงเก่าพี่น้องปลูกกินจนขั้นนะครับ แปลงนี้ถ้าจำบ่ผิดเคยปลูก ผักอย่างก็เฮ้ยเจ้าแก้วผักสลัดเนาะ เออผักคะน้ามาก่อนนะครับ คะน้ากับไอ้ มักพริกกับไอ้ผักกาดกันนะนะ เออหอมป้อมนะครับเอาเราจะมาพลิกพลิกดินขึ้นไม่บ่นี่ นะครับเพื่อปลูกผักกินนะครับ เราจะมีวิธีปรับปรุงดินเก่าให้เป็น ดินใหม่พร้อมที่จะปลูกกันได้นะครับหลักๆก็คือ ปุ๋ยหมักนะครับพี่น้อง <coughs> ซึ่งเขามีอยู่หลายเนาะนะครับเขาจะผสมปุ๋ยหมักไปในปริมาณสูงเลย นะครับก็จะใช้ถุงขนใช้ถังอันนี้มันสิบกว่าถังเลยหมดนะครับ แต่ก็ยังพอดอกเดี๋ยวเราจะมาห้อยอยู่ให้ใจแก้วคุกใส่กันสักคนนะครับ นี่เป็นการพลิกฟื้นดินเก่านะครับ เข้ามาปลูกผักเส้นนี้นะครับความชุ่มชื้นก็จะอยู่นี่ปุ๋ยก็จะอยู่นี่บ้านี่ ผลพอได้รอบคางก็คือ หมักหุ้งนะครับพี่น้องนะมาลองต้องแต่งนี่ แต่สิได้น้ำได้ปุ๋ยน้ำ อ่าพี่น้องสังเกตมะพร้าวตัวนี้เป็นยังจะงามกว่าหมู่เนื่องจากว่าเขาปลูกผักเส้นนี้นะครับ อ่าปุ๋ย พวกน้ำพวกปุ๋ยต่างๆก็ค่อย ไหลลงไปหามะพร้าวน้ำมะพร้าวดูดกินน้ำนะครับ อ่าพริกฟื้นไหม้ไปพี่น้องเขานะครับ นี่ละก็คือ เขาเตรียมดินไว้ถ้าปลูกผักนะครับเตรียมดินไว้ปลูกผักปลูกไว้กินเป็นผักอายุสั้นนะพี่น้องอายุสามสิบสี่สิบมื้อเช่นผักกวางตุ้งดอกนี่ ผักบุ้งนี่ นะครับพี่น้องผักสลัดไปซะแล้ว แต่ว่าสลัดเป็นจะได้บุได้อากาศบุเย็นไปเลยนะครับ เอาให้เจ๊แก้วคุกเดี๋ยวจะ จะเอามาใส่อยู่เนาะเพื่อให้เจ๊แก้วใส่คุกคุกใส่กันนะครับพูดปืนมาเขากองอยู่พุ่นกองอยู่ใต้ห่มไม้พุ่นกองเพียงแอวนี่ ใส่ลงไปปรับปรุงดินลงไปนะครับ ในท่อนี่แต่ก่อนก็เป็นอัน ผักหอมออกจากผักหอมแล้วก็เลยมาใส่ผักไอ้โหระพา โอ้โมแมนผักอันอันนี้ก็ผักกะเพรา นะครับเดี๋ยวจะได้พริกพริกฟื้นไม่เหือนสำหรับ ดินในท่อเนาะส่วนดินในกระสอบก็คงจะบ่ได้พลิกละจะได้เทออกนะครับเทลงใส่แปลงมันนี่แหละนะ นะครับเพราะว่ามันพื้นที่จำกัดนะครับ
กระสอบมันเอาปลูกน้ำแรงมันหดบ่ไหวมันบ่อุ้มน้ำ
กระสอบมันบ่อุ้มน้ำเที่ยวหดแต่น้ำเปลืองน้ำตายนะครับต้องปลูกน้ำฝนนะครับ
น้ำฝน
น้ำแรงเขาคือลงใส่ดินนี่เลยนี่อ่ะยายแก่ก็ทำการคลุกปุ๋ยหมัก นะครับใส่กับดินเก่านะครับพี่น้องเนี่ยเบื้องเนื้อปุ๋ยหมักนี่
มันก็บ่แม่นว่าเสื่องดินมันเป็นขี้หิน
นั่นละผักงาม พี่น้องเห็นไหมนะครับทุแล้วที่จริงมันเป็นก้อนขี้งัวเนี่ยแต่ผ่านการหมักการนั่นเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ กินเหม็นกับบ่มีมีแต่กินหอมคล้ายๆกับเห็ดนี่ นะครับแสดงว่าเสื้อเอ่อจุลินทรีย์ต่างเขาทำงาน เรียบร้อยแล้วเนาะ เขาก็เอามาใส่ไปเนี่ยอ่ะยายแก้วคลุกใส่กัน นะครับสำหรับดิน ดินเก่าเนาะปลูกฟื้น แปลงดินเก่าให้เป็นดินใหม่ครับนะครับ อันนี้ก็คือละมุดใหญ่นี่เองที่เขาจะใช้ทุ่งมาตัดหญ้าแล้วก็หลุยใส่ หักคอรอเรือเท่านั้นละนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นบักนาวนะครับ ถางปลามาจะไม่เห็นนะฮะเขาก็จะการฟื้นฟูบูรณะไม้บ่นี่นะครับ ใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไปนี่น้อง นะครับใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไปเนาะบักนาวเขา บักนาวน้อยบ่คือเถา
โอ้ยบักนาวเอามากินแล้วก็ว่านไปที่ที่
เอา กินบ่เบิดแกงมาทั้งนี้เกิด ก็สิเก่งแท้
มันซุ่มมันซื้องาตอนมันปลูกตายไปแล้ว
อืม
เป็นจังไดบุปลูกงา
งาตอนที่เขาเฮ็ดกิ่งพันธุ์มาเอามาปลูกบ่ขึ้น บาดกินเหลือซบเหลือปากวีมาซื้อๆขึ้น อ๋อมันจังไดก่อน <laughs> อ๋อยายแก้วกำลังเตรียมส่วนกลางจางอยู่นี่ก็คือมะขามป้อมบ่
แม่น
มาแต่ใส่แล้วนี่
เอาในมันมาหว่านไว้
ไหว อ่ะมะขามป้อมยาแก้เจ็บคอสมุนไพร แต่จะบ่เอาออกหรอกแต่ว่าสิตัดแต่งกิ่งเขานะแต่งกิ่งให้มัน
ตำ
อืม
ก็หง
พอได้เป็นห่มเป็นเงาพอได้ เป็นยุบเป็นยานะครับ นะยายแก้วกำลังเตรียมดินปลูกนะครับ เตรียมแปลงไว้บ่ทันได้ปลูกเดี๋ยวนี้หรอกเตรียมแปลงไว้คูกดินคูกหยังไว้นะครับ เพื่อผักเขาใหญ่พุ่นละเขาจังจะได้มาปลูกเนาะนะครับ จะเอาฟางเขามาคุ้มไว้ซะก่อนกันปุ๋ยหนี ซับๆแล้วเราคุ้มฟางไว้ก่อนนะ
อันนี้
คุ้มคุ้มแล้วแหละเนาะ บัดนี้ปลูกเขาจะมาแหวกแหวกฟางออกปลูกเนาะ คุ้มไปรด
ได้เอาผักหอม หาลูกซื้อหอมมา
อืมอ๋อหอมถ้ามีหอมก็จะมาตัด อันแปลงง่ายๆนี่มันอาจจะมีหลายผักเนาะ ส่วนนั้นอาจจะเป็นผักกาดส่วนนี้ผักหอมส่วนนี้ก็ว่าไป มันก็จะถ้าทุ่งขุดอยู่แล้วพี่น้องทั้งขุดทั้งขนปุ๋ยบ้านว่าให้ยายแก้วขุดผู้เดียวมาถ่ายคลิปเซ้ยประมาณนี้ช่วยกันอยู่ เราถือช่วงท้ายเนาะ คันคู่นี่รู้สึกว่าจะ หญ้าเป็นจังหกติเพราะว่าเขาได้ปรับปรุงอยู่เรื่อยหญ้ามันงาม อ่ะมองเขาบ่ได้ปรับปรุงบ่มีหญ้าเลยพุ่นเดินเดือดๆเอาทั้งพุ่นก็จะเป็นป้ามะเขือเนาะสิได้บ่หลุมเตรียมปลูกมะเขืออ่าในมะเขือก็กล้าแล้ว
ไม่ใช่จริง
นะจะไปเอา ปุ๋ยคอกมาใส่อีกก้อนบัด นะครับเอ้า มะพร้าวเขากำลังงามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่เห็นป่ะได้รับความซื่นความหยังขึ้นไปเลย นะครับพี่เขาหดไว้ดิมันก็จะซุ่มพี่น้องเนาะซุ่มอยู่เลยนี่ นะครับพุ่นดินนวดอุ้มเลยดิน นะครับหลังจากปรับปรุงมาเนาะ นะครับ พี่น้อง อ่ะปกเพื่อรักษาความชื้นนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องครับคลิปหน้ามีอย่างจะพอกันไหมเนาะเดี๋ยวไปขนปุ๋ยมาใส่ก่อนไหมยังไม่อยากพ่ออยู่ คลิปหน้าจะพอกันไหมพี่น้องมันเป็นรูปเป็นร่างมีผักมีหญ้าขึ้นจะได้กับจังเสียมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตลอดจนการนำ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เฮาเฮ็ดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักปุ๋ยอินทรีย์อย่างต่างๆ สูตรนั่นสูตรนี้ที่พาพี่น้องหมักขึ้นก็จะนำมาใส่ในสวนของเราอ่านำมาใส่ในหัวในสวนของเฮาตลอดบัดนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องใส่ไปพร้อมๆกันเนาะนะครับเอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ